สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆมาคุยกันค่ะ คือเรื่องการคิดเชิงบวกกับทัศนคติที่ดี ซึ่งเราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาเอ่อจากหลายที่เลยนะคะ ทั้งบทความเคล็ดลับ งานวิจัย แล้วก็เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจด้วยค่ะ
ครับ อย่างเรื่องของคุณเอกชัยวรรณแก้วนี่เป็นตัวอย่างที่แบบชัดเจนมากเลยนะฮะ ศิลปินที่ใช้เท้าแทนมือวาดรูปเนี่ยเอ่อการปรับมุมมองความคิดของเขามันเปลี่ยนข้อจำกัดไปเลย กลายเป็นพลังขับเคลื่อน
ใช่ค่ะ เหมือนที่เขาพูดว่าเพียงเปลี่ยนมุมคิดพื้นที่ชีวิตก็กว้างขึ้นอะไรแบบนี้เนอะ
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นมาก
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองทำความเข้าใจกันหน่อยค่ะ ว่าสองคำนี้จริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ เหมือนหรือต่างกันยังไง แล้วก็มีมุมไหนที่เราจะหยิบไปใช้ได้บ้างให้ชีวิตการทำงานเรามีพลังขึ้น
มีคำพูดหนึ่งผมว่าน่าสนใจของฮาวิแม็กคีเขาบอกว่าการคิดบวกมันไม่ใช่แค่สโลแกนสวยๆ แต่มันคือตัวเปลี่ยนพฤติกรรมเราเลยอะ
อืม อืม มันสะท้อนพลังของความคิดได้ดีนะคะ โอเค งั้นเริ่มเลยดีกว่าค่ะ คำว่าทัศนคติที่ดีเนี่ย ฟังดูเหมือนต้องมองโลกสีชมพูตลอดเวลาเลยเนอะ แต่จริง ๆ แล้วอย่างข้อมูลจาก Disrupt เขาบอกว่าไม่ใช่นะ
ครับ ไม่ใช่แบบนั้น
มันคือการมองตามความเป็นจริง คือยอมรับแหละว่ามีทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย
อ่าฮะ
แต่เราเลือกที่จะไม่จมไงคะ เลือกที่จะมองหาโอกาสหรือหาทางพัฒนาให้มันดีขึ้นได้
ใช่ครับ ซึ่งมันไปตรงกับแนวคิด growth mindset เลยนะ คือเชื่อว่าคนเราพัฒนาได้ตลอด เรียนรู้จากความผิดพลาดได้ ไม่ใช่คิดว่าเออความสามารถเรามันตันแล้ว มีแค่นี้ทำได้แค่นี้
เข้าใจเลยค่ะ คือเปิดรับการเติบโตนั่นเอง
ถูกต้องครับ การมีทัศนคติที่ดีคือแบบนั้น
แล้วถ้าพูดถึงการฝึกฝนล่ะคะ มีแนวคิดอะไรที่ลึกลงไปอีกไหมคะ นอกจากปรับมุมมอง
มีครับ มีแนวคิดทางจิตวิทยาที่น่าสนใจ คือเรื่องรูปแบบการอธิบายตนเอง หรือ explanatory style
Explanatory style
ครับ มันคือวิธีที่เราอธิบายเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดกับเรา โดยเฉพาะเรื่องร้ายๆ มีมิติหนึ่งที่สำคัญมาก คือเรื่องความคงทนถาวรหรือ permanence
อำคงทนถาวร ยังไงคะ
คือเวลาเจอเรื่องแย่ๆ เนี่ย เรามองว่ามันเป็นแค่เรื่องชั่วคราว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป หรือเรามองว่าหูมันจะอยู่กับเราไปตลอดกาล แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแบบนี้ครับ
โอ้โห แค่มองต่างกันแค่นี้ ผลลัพธ์ทางใจมันคงต่างกันเยอะเลยนะคะ
ต่างกันเยอะมากครับ คนที่มองว่าเออมันเป็นเรื่องชั่วคราวก็จะมีกำลังใจสู้ต่อได้ง่ายกว่า เพราะเชื่อว่าปัญหามันมีทางออกมีวันจบ แต่ถ้ามองว่ามันถาวร
ก็จะท้อแท้สิ้นหวังได้ง่ายกว่า
ใช่ครับ เหมือนคุณเอกชัย ถ้าเขามองว่าข้อจำกัดทางร่างกายมันถาวร เปลี่ยนไม่ได้เลย ก็อาจจะไม่มีแรงมาถึงจุดนี้ก็ได้นะ
อืม จริงด้วยอะค่ะ มันคือการเลือกเลนส์มองปัญหาจริง ๆ แล้ว แล้วมีอีกอันที่เชื่อมกันด้วยใช่ไหมคะ เรื่องวงจรความสัมพันธ์อะไรนั่น
ใช่ครับ วงจรความสัมพันธ์ระหว่าง ความเชื่อ ความคิด ความรู้สึก การกระทำ มีงานวิจัยจากไทย เจ โอ เขาทำเป็นภาพวงจรให้เห็นเลยนะ เรื่องจากความเชื่อ
belief ของเรา
ครับ มันก็จะส่งผลต่อความคิด thought ความคิดก็ไปกระตุ้นความรู้สึก feeling
แล้วความรู้สึกก็นำไปสู่การกระทำ
action
ถูกต้อง แล้วการกระทำนั้น มันก็วนกลับไปตอกย้ำความเชื่อเดิมอีกที เป็นลูปไปเรื่อย
อธิบายตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ๆ ได้ครับ เช่น ถ้าเราเชื่อว่าเราไม่เก่งเลย ความเชื่อ เราก็จะคิดว่าทำไปก็เฟลแน่ ๆ ความคิด มันก็ทำให้รู้สึกกังวลไม่อยากทำความรู้สึก สุดท้ายก็เลยไม่กล้าลองหรือทำแบบไม่เต็มที่การกระทำ
แล้วพอผลไม่ดี ก็กลับไปย้ำว่า เห็นไหมไม่เก่งจริง ๆ ด้วย
แม่นแล้วครับ เป็นวงจรแบบนี้เลย
เหมือนกับดักเลยนะคะ แล้วเราจะตัดวงจรนี้ได้ยังไงคะเนี่ย
การเข้าใจมันนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นเลย พอเราเห็นภาพรวมเราก็รู้แล้วว่าเราจะเข้าไปแทรกตรงไหนได้บ้าง เช่น ปรับที่ความคิด ฝึกมองหาข้อดีในเรื่องร้าย มองปัญหาเป็นบทเรียน อันนี้ก็คือ mindset shift ที่คุยกัน
หรือจะปรับที่การกระทำก็ได้ใช่ไหมคะ อย่างที่เขาแนะนำกันบ่อยๆ สร้างสภาพแวดล้อมดีๆ คบเพื่อนดีๆ ดูแลสุขภาพกายใจ นอน กิน ออกกำลังกาย พวกนี้ก็ช่วยปรับความรู้สึกได้ ใช่เลยครับ การฝึกสติหรือ mindfulness ก็ช่วยได้มากนะ รู้ทันความคิด ความรู้สึกตัวเอง ไม่ปล่อยให้ความคิดลบๆ มันพาเราไปไกล อันเนี้ยคือจัดการที่ความคิดความรู้สึกโดยตรง หรือแม้แต่เรื่องง่าย ๆ หาเวลาผ่อนคลายทำอะไรที่ชอบ
หรือกล้าขอความช่วยเหลือเมื่อไม่ไหว อันเนี้ยก็เป็นการปรับที่การกระทำเนาะ
ครับ ทั้งหมดมันส่งผลถึงกันหมดเลย
แสดงว่าเคล็ดลับต่างๆ ที่เราเห็นจริง ๆ มันมีหลักการรองรับหมดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป
ถูกต้องครับ และที่สำคัญมาก ๆ คือ ต้องทำสม่ำเสมอ การปรับทัศนคติหรือความเชื่อที่มันอยู่กับเรานาน ๆ มันต้องใช้เวลาต้องฝึกฝน อาจจะลองง่าย ๆ ก่อนนอน ทบทวนเรื่องดีๆ ความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวัน
เหมือนแนวคิดเพอร์มาที่พูดถึงองค์ประกอบความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ
ประมาณนั้นครับ นึกถึงอารมณ์ดีๆ positive emotion กิจกรรมที่ทำแล้วอิน engagement ความสัมพันธ์ดีๆ relationships สิ่งที่มีความหมาย meaning ความสำเร็จเล็กๆ accomplishment ฝึกมองหาสิ่งเหล่านี้บ่อยๆ มันก็ช่วยปรับวงจรความคิดความรู้สึกเราได้ครับ เครียด สุขภาพกายก็ดีตาม เพิ่มโอกาสสำเร็จ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นก็ดีขึ้นด้วย
สรุปก็คือการคิดบวกหรือมีทัศนคติที่ดีเนี่ย ไม่ใช่การหลอกตัวเองหรือมองโลกสวยเกินไป แต่เป็นการเลือกใช้เลนส์ที่สร้างสรรค์กว่า มองสถานการณ์ต่างๆ อย่างมีสติ เข้าใจตัวเอง เรียนรู้แล้วก็มุ่งหาทางออก หาโอกาส
ใช่ครับ ไม่ใช่จมอยู่กับปัญหาอย่างเดียว การเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดู อาจจะเป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะ ที่ช่วยให้เราผ่านช่วงเวลายากๆไปได้ หรือดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้เต็มที่เหมือนที่คุณเอกชัยทำได้นั่นแหละครับ
มีคำกล่าวว่า ความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน อืม ถ้าอย่างนั้นอยากชวนลองคิดดูค่ะว่า มีเรื่องเล็กๆ สักเรื่องไหมในวันนี้ที่เราจะลองเปลี่ยนมุมมอง หรือเปลี่ยนวิธีตอบสนองกับมันดู เรื่องนั้นจะเป็นอะไรได้บ้างคะ